มันมีหลายตัว
เอาจัดแท้ๆละ
ผมแซมพะเนียดก่อน
เอาเอาสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผมมาพบมาพ้อกันกับช่องอีสานลานดินอีกนะครับ เมื่อนี้มา มาไกลอยู่ มาพ้ออ่า นัดกับอาจารย์สุกินไว้นะครับเพิ่นว่าพากันมากับ อาจารย์กฤษดามื้อนั้น ได้ฝากนกป่าฝากร้อยแค้นไว้ว่าซั่นอ้ายอ้ายมาเอาให้ผมแน่ว่าซั่นว่า
ได้นกอ่าง
เอา ครับสวัสดีครับอาจารย์สุกินครับผมครับผมอ่าติดไมค์เนี่ย ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากฟังเสียงมันไปจังไหนแม่จังไหนนกป่า
ครับ <laughs> โอ้ยนกปลาหลายครับ
<laughs>
บางหันง่ายก็เห็นแล้วตัว
โอ้
<laughs> เห็นเป็นหมู่เป็นหมู่
บินออก โอ้มันตั้งแถวบ้านหลายเด้ออาจารย์ทุกท่านเด้อบัดนี้
ครับ คนไหนครับเห็นบ่เห็นบ่คนน่ะ
โอ้ ลูกไล่ก้นกันบึ้มๆอยู่เห็นไหม
มัน มันมัน
อุ้ยมันสิมาวินก้อนดิที่นี่
มองพอดอะพี่อะบิน
ป๊า
หลายครับ
ดบ่หลายข้างหลายเนี่ยเถอะ
เนี่ยในขันตัวขันอยู่นี่แต่ว่าผมอยากให้เอาบัก้อ่างให้เนี่ยนะครับบักเสียงหน่อยคาร่มอยู่นี่
โอ ขาวๆน่ะมันนกอีหยังนกพิราบติ
นกนกพิราบครับอันนั้นไม่เป็นวัดครับ
ติ
เป็นวัด
โอ้ เออเพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่นพุ่นล่ะเฮาก็อยู่ส่วนเฮาล่ะ
บ่เป็นหยังดอกครับ <laughs>
<laughs> มันหลายมันหลายครับผมเอา
เดี๋ยวผมแซมพะเนียดก่อนผม
ตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนอาจารย์จิสดามาคักๆมันอยู่ทางไหนก่อน
อยู่ในในในผู้น้อยนี่ครับ
โอ้นี่นี่นี่ในภูมิมอง มองมองบ่อดินเนี่ย
แมน แมนครับข้างเราไปเอาอยู่ข้างในผมแล้วเราไปไว้ในป่าเลย
อืม แล้วใส่กลางปลาเลยติ
แมนครับ
โอ้นกเล่าขึ้นแน่นอนเด้อวะ
แน่นอนครับนกเราผมไปเห็นแล้ว
เฮ็ดจังไดก็ขันวะติ
ผมย่างไปตำยังมาเนาะผมว่ามันนกป่าเป็นแท้ๆนกจานจิตสดา
<laughs> เฮ็ดคักแท้นกตัวนี้วะติ
เหตุการณ์แต่ผมย่องย่องไป
กูสิ
จาดกัน
แง่ขึ้นแม่มันพวกนี้แล้ววะติ
ว่าสิแง่ขึ้นแล้วจาดนกผมเนี่ยจานมาสั่นผมก็ตื่นไป โอ้ตลกคักมือนั่น หัวรอกันนั่น อันนี้ก็
เสียดาย
ผมเปลี่ยนค้อนใหม่เมื่อวานนี่ครับนี่
เสียดายเนาะ
ลองค้อน
ห่วย
เทียบ
เป็นตาจัดแข่งอยู่กันแบบนี้ครับ แข่งมันจัดมันแถวแถวนี้รถ
เห็นนั่นทีมงานลงคอมเมนต์ใน YouTube ผมอยู่ล็อกหาล็อกหาทั้งไหนผมบ่ฮู้จัก
ล็อก
ก็เอื้นล็อกหา เพิ่นว่านกล็อกหาหลายเด้เพิ่นว่าส่งใน YouTube ไปผม
อืม ผมผมผมก็เปลี่ยนคอร์ดใหม่ เปลี่ยนคอร์ดใหม่จักสิจังไดดอก
ผมเปลี่ยนเมื่อวานนี่เลิก
เดี๋ยวแต่ว่าผมสิเอา
มาแต่โรงเรียน
สิเอานกดินลงจากจากเข้ากัน จังสิเอานกกัน พะเนียดขึ้นต่อ
ครับ
ยามแดดๆพุ่นละเอาอาจารย์ทุกท่านเดี๋ยวจังไดเฮามาถ้าเบิ่งกันเทื่อนึงครับผู้ใดสิมีแต้มบ่มีแต้ม รอชมครับผม เอาละ นกผู้แต้มแรกครับเต็มคอ โอ้บัวแต้มมากล้ามเลยวะ สวยครับไล่สวย เสียงน้อยสองกุกครับผมกุกสองหอยครับ ไล่สวยครับผม ไล่ทีไล่ง่ายไม่ดี ต่างจากนกบ้านเฮาอยู่ ครับผม ขาน้อยๆสิขาใหญ่ๆเหี่ยนๆกับสั่นๆโค้งๆ คือนกขาหัก บัวแต้มครับผม บัวแต้มบักงามเลย เม็ดสวย โอเคครับผมแต้มแรกมาแล้วครับ ทิป ผู้สิงห์ครับผม เยี่ยม เรียบร้อย ดุจเทพจัดมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม เฮ้ย ตัว ตัวสิลงไงอาจารย์ทุกท่านพูดลงไกลๆพูด สวัสดิยางมา จะว่าขั้นถาว่าได้เก็บหนีแล้วว่าขันอาจารย์สุกินกับโทษเอิดสองเทียซ้ำเทีย อาจารย์สุท่านกับ โทรมาเช็ค เอาครับ เดี๋ยวไปต่อแล้วครับผม งามครับผมเดี๋ยวเสียให้เบิ้งเลี่ยงไล่ นกภูเขาครับ นกบ้านสิงห์สะอาด ภูสิงห์นะครับ ภูสิงห์ สหัสขันธ์ครับผม ตาแดงจริงคึง คู่ดีดีตัวนี้ไหม นกภูเขาครับ ดุเตียบจัดให้ครับเยี่ยม เอาอาจารย์ทุกท่านครับผมบัดนี้จะได้สรุปคลิปไปฟังครับผม
ครับ
ง่ายไปยังหมายกับอาจารย์ทุกกิน สองหมายสามหมายไล่เลาะข่างผู้ครับ
หนึ่งสองสาม สามหมายครับ
อ่ามาสำรวจหมายให้อาจารย์จิสดาเตะ เพิ่นบอกว่าเบิ้งเบิ้งให้ได้สำรวจผู้ให้แน่มานะ
แม่นครับ ให้ทีมงานหาทีมงานอยากมา
รถ รถผมไล่เหมือนอาจารย์จิสดาต้องรับผิดชอบด้วยนี่ ผลปรากฏว่าพริกหวานนั่นครับได้สองแต้มครับผมตัวนี้ต่อให้อาจารย์สุกินนะครับแต้มแรกแต้มที่สองนี่เลี้ยงเองครับตัวนี้สุดเบอร์
<laughs>
อ่า
เสียงดีครับ
ดุจเทียบในตัวหนึ่งครับผม ดุจเทียบ ลุงนิดลุงนิดเป็นไงอาจารย์ประณีตครับอาจารย์ประณีตจัดแพ็คคู่ครับผม
แพ็คคู่
บักอาจารย์ประณีตจัดแพ็คคู่ครับ แพ้อาจารย์ประณีตครับมื้อนี้ผมได้ทีละแต้ม
<laughs>
ส่วนเซเว่นนะครับ เซเว่นบ่ได้เอาลงนะครับบอกอาจารย์สุกินเอาไปต่อกับบ่ไป
เฮ็ดบ่ทันเป็น
บอกอาจารย์สุกินจับบักดุดเทียบกับบ่จับ
<laughs> บ่ทันกล้าเสี่ยงครับ
อึกอึกอักอัก เดี๋ยว มี น่าจะมีอีพีหน้าอีกครับผมเพราะว่านกหลายอีหลีผมจะจับนกผู้นะครับไปเลี้ยง ไปไว้ผสมกับนกแถวบ้านผมนะครับตัวไหน ที่เพิ่นบ่ใส่เอาไปหมดทุกตัวนะครับ สิเอาไปผสมกับนกบ้านเพื่อขัดสายพันธุ์นะครับบ่ให้มันเลือดชิดเนี่ยมันมีคารมกัน เอาคลิปนี้สิได้เดินทางกลับแล้วครับลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้นะครับ
ครับ <laughs>
ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ